เข้ามาเลยค่ะ ก็คือ บุญพลาพาล้ำนำทางเที่ยว
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทู แก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง
เพลงเร็วเด้อเพลงหนึ่งเพลงเร็วเพราะวานบางคนมาเป็นหยังคือเพลงสายน้องร้องมันเป็นแค่เกินแพ้วไอ้ฟังแค่นี้
เป็นเกิน
ดนตรีเร็วกับจังว่ากันไม่มือใกล้จะปล่อยจังสี
มวนบอพอต้อม
เกินเลยสิเด้อนี่
ติดหุ่นได้
เดี๋ยวจะเธอถ่ายฟังตอนนั่งร้องอันนี้แต่ว่าเพลงเต็มๆเขาจะไปฟังตอนพุละใกล้
นั่งเอื้อนเป็นเนาะ เออ
ก็สิปล่อย
พุละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอุดรแล้วนะคะ ว่าสิไปหับลูกอยู่อัน ขอนแก่นก็บ่ได้ไปหับพี่น้องเพราะว่า นี่ลุยมารถนอนนะคะ มาค่ำก็เลยมาฮอดค่ำก็เลยผู้ใหญ่บ้านเป็นคนไปรับนะคะ พี่น้องคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงอุดรแล้ว แต่ว่าลูกชายมาถึงก่อนแล้วนะคะ เพิ่นก็ทักหาว่าแม่ฮอดไสจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้องคะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นพ้อแม่แล้วเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะคะ
นี่โน่ ไป ของเฮาก็ไหวโอ้หน้า
สิไหว้เฮ็ดหยัง
โอ้สีมุกดาสองเฮาเว้า จำได้บ่นอ อายเอ๋ยอยู่ไส พอเป็นของแม่จินนี่นี่เป็นเดี๋ยวเอง แต่ง แดง
ไป โอ้ตามันคืออันนั้นแท้หนังอัน บักตื้อบักอันนั้นแท้
ให้น้องเพลงเนี่ย อุ๊ย อันนี้ตัวจริงกับในคลิปนะคะเนี่ย
แม่จะแปลงร่างแล้ว
ฮะ
แปลงร่างแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างลูกไปถ่ายเพลงใหม่
ดีดีค่ะแต่ว่า ก็มีค่ะ
ตัว
ดีอยู่ค่ะ ลูกกำลังเสร็จหนาอยู่
อันนี้ตัวจริงไหมเนี่ย
นี่ตัวจริงค่ะ
ทำไมไม่เหมือนใน MV เลย
เพราะว่าแปลงร่างแล้วค่ะ
เป็นร่าง
ดีอยู่ค่ะแม่ดีใจค่ะที่ได้
ตื่นเต้นบอลอะไรเห็นแม่จริง
ตื่นเต้นค่ะแม่จินแบบ
แล้วแบบเป็นกันเองเลย
นี่ค่ะให้โอกาสแบบเป็นกันเองเลยค่ะ
สาวพิมพ์มาอยู่บ่
บ่มาอีเดีมาตัวนี้
ได้กันนะ
มาตัวนี้ เจ็บคอเจ็บคอ
โอ้ยคือหน้าคุณเจอ
<laughs>
คุณบอสบอกว่าที่จริงก็ไม่ได้อยากกินเนื้อย่างแต่คุณเตอร์ชวน
บุย เจ้าเบื้องหน้าเจ้าเบื้องหน้าก่อนเราผู้ใดเป็นคนส่วน
ที่ไหนลูกเป็นใคร
คุณเตอร์รถยืนหนึ่ง
แม่ที่ไหนลูกเป็นใครเนี่ยมันได้กินหมูกระทะละเศร้า
ฮะ
จังไหนจังไหนเพนอนนอนหนาวอยู่ว่าพี่แล้วว่าเราไปกินซอสแจ้งหมูกระทะเนาะ
เศร้าเลยแม่
ยิ้มมาเนี่ย
เศร้าละ แปลกเขาว่า
รถยังไม่ดับเลย เดี๋ยวรถให้ได้วัน แล้วเถอะคนของอยู่ไว้
อีแม่เกือบไล่มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนาวหนาว หนาวแห้งสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณครู
กู โอ้ย
มาครับมาครับพี่เบิร์ด
พาดลงกับปวดเอวครับเย็นเลย
หนาว
พาดลงกับปวดเอวครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ลูกชายไปหอดใส่ใส่ละ
เอวแข็ง
กำลังติวเข้มกับพอมันอยู่ครับสอบเราเพลง
โอ
เอวแข็ง้เกดี
อยู่ในห้องบอก
แมนครับอยู่ในห้อง เป็นยังไงคือว่าหายก็ขี่เจ็ตสกี
โอ้ยเมื่อย
ธรรมดาเด้
เนี่ยนะครับ
อยู่ธรรมดาอยู่เพราะว่า ที่ดู
ก็ตีใดเอาแต่ว่าเขาจะม่วงเหรอจะว่าเขาออกบ้านจะม่วงเหรอ
6 โมง
เดี๋ยวว่า6 โมง มันต่อ5 โมง
เตรียมทดสอบลองเพลงกับพอเบิร์ด
ว่าบ่ จะบอกตี 1เลยเดี๋ยวนี้ให้ก็ไปกรุงเทพ
มาเลยค่ะ ก็คือ บุญพลาพาล้ำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญคือมันพาเรามาเที่ยวโดยบังเอิญ
อื มลูก
นี่ด้วยมาหอดแล้วพี่น้อง
ลูกไส้มัน
กำลังกัน แกะอันนี้อยู่นี่
ได้ไหมลูก
เดี๋ยวอยู่ พึ่งช็อตแรก เอาไหม เขามาข้างในด้วยเหรอเออเอาไหม
บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ
เออ
เจ้าแม่หงลอยเวินบ่าวพี่ชายสิตาย
ว่า ถึงแล้วว่าถึงที่แล้ว ละจะเจ้าแม่หงร้อยเบิน บ้าวพี่ชายสีตายย้อน เอา
เจ้าแม่หงลอยเวินบ่าวพี่ชายสิตายย้อน
แมนถูกต้อง
ทำคีเหมือนพ่อไหม
น้องน่ะลำน้องน่ะลำเป็น
ทำคีเหมือนพ่อไม่ได้
แมนไม่ต้องเอาคีย์เหมือนพ่อน้องน่ะลำเป็นแต่ว่ามันยังเหลือคำที่มันแบบว่าไม่ถูกเพราะว่าบางคำน้องก็รู้จักคำอีสานไงมันจะมีคำว่าเที่ยวกับเที่ยว เที่ยวมาพอกับไปเที่ยว น่าสับสนคำนี้ เมืองสุดพุทธละเมืองนี่เมืองสุดพุทธละเมืองนี่ไปทำไมสุดสันบอ เดี๋ยวลองร้องเสียงดนตรี
กอดผัวกับ
มื้ออื่นมาใส่ดนตรี
เป็นยังไง
บ้านพ่อกับลูก
มื่นเศร้าเป๊ะ
อิหยัง
เจ้าสิเป็นหยังเจ้าว่าเจ้าขับมือเจ้าสิจับแต่เขาขับเป็นปีเป็นสัตว์เขา
เออ
อดทนอยู่เนาะ เบิ่งเมียเจ้าดูเป็นหยังเจนบ่ยังรู้เป็นไหน หูเสียตาบ่ค่อยไปบ่ในแต่ละมือไม่แต่ว่าข้างในข้างหลังมันไม่
แต่ข้างหลังมันไม่ขนาดนั้นเนาะ
ใช่ ใช่
นอนสบายดี
เห็นเราโพสอยู่เป็นแต่เราอันที่มาอยู่แต่ว่าเฮามันลึงแล้วไงมัน
เออข้างหลังฉันก็นอนเลย
แม่น
นั่งวอคีหันหน้าบอกว่าย่านฉันเจ็บฉันก็เลยว่าขี่เลยข้างหลังมันบ่ได้เป็นอีหยังฉันว่าฉันนอนเสย
เปิดตัวเกินไหมเลยลูกเกิน
คือจั่งลิงอั่น
เริ่มไหมเลย
อุ้มแตงนะ
แค่จบนี้จบ สองช่องนี่แหละ อ่ะเกินให้แม่ยุ้ยฟังหน่อยได้ไหมพอยัง ถอยไปเลยหนึ่งที
ได้ไหมรอดไหม
รอด อ่ะถือเลยอ่านได้เลยเพราะว่าเขาอ่านแล้วอ่านอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วเสียงดีอยู่แล้ว เสียงดีอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วขาดแค่ เติมนิดหน่อยกับเตะแล้ว
คือสิคิดฮอดหมู่คักเนาะว่าหั้น
สุด
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง อายบ่าวอีสานมาเจอน้องคันเว้ายามทำทองอยากหยาบแผ่นดินมาเยี่ยงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพาย อีสาน
เลิศ
ท่อนตายมาแล้ว
เป๊ะอยู่
ท่อนตายมาแล้วหูจักความได้ไหม
ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด จอดบนเถิงเบิ่งบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทือนพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าเว้าง่ายงามเอ้ย บุญพัน มาลำ
รอบ
นำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงลอยเวิน บ่าวพี่ชายสิตาย ย้อน
ได้ แต่หนูไม่มั่นใจตรงที่ว่าที่เมื่อกี้ใช่ไหมเออเที่ยวนั่น
เที่ยว
มันนี่หนูไม่มั่นใจว่ามันลองแค่ว่า
ดังอยู่ดอกมวนอยู่
บุญพาลาผ้าลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เหมือนนำทางเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็นคำว่า บุญพาลาผ้าลำนำทางเที่ยวคนไปเที่ยวปลาสิไปเที่ยวนั่นแหละ มันจะน่าสิบ่มั่นใจมองนี่แหละมอง
นั่นเป็นภาษาอีสานนั่นเหรอ
แมน ลาบุญพาลาผ้าลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ อีกรอบหนึ่งก็พอ
อันนี้เที่ยวอันนี้เที่ยว
พอมันกำลังฝึกอัน
ฝึก
ฝึกเข้ม
เที่ยว
น้องเพลงกับฝึกจังสี่ล่ะร้องบ่ได้แต่ว่าก็ฝึกได้จะได้พี่น้องพอฟังอยู่อาทิตย์หนึ่ง
สายหมอลำ
ไอ้เที่ยวมา
สายหมอลำ
บอดใหญ่
พอได้มือถือใหม่เด้ ได้เงินมาไล่ไปซื้อโทรศัพท์เมื่อไหร่บ่เหลือจักบาทล่ะ
ในมือถือไปมัน ไอโฟนวันนั้น
เออ
โอ
จังสิได้ไปหามาไล่ใหม่เด้
้
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทู แก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง อายบ่าวอีสานมาเจอน้องคานเบ้ายามทำทองจากหยาแผ่นดินมายังบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพาย อีสาน
เอื้อนเสียงเป็นเนาะ
ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด จอดบนเทิงเบิ่งบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทือนพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงามเอ้ย บุญพลามาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงเลยเบินบ่าวพี่ชายสิตาย ย้อน
อันนี้เป็นท่อนเกินให้ฟังทีพ่อพี่น้องเพลงเร็วเด้อเพลงนี่เพลงเร็วเพราะวานบางคนมาเป็นหยังคือเพลงสายน้องร้องมันเป็นแค่เกินแพ้ให้ฟังแค่นี้
เป็นเกิน
ดนตรีเร็วกับจังว่ากันไม่มือใกล้จะปล่อยจังสี
มวนบอพอต้อม
เกินซื้อได้นี่
ติดนู่นติดนู่นได้
เดี๋ยวจะเธอถ่ายฟังตอนนั่งร้องอันนี้แต่ว่าเพลงเต็มๆเขาจะไปฟังตอนพุละใกล้
นางเอื้อนเป็นเนาะ เออ
ก็จะปล่อย
พุละ อันนี้ให้ฟังแค่เกินแต่เกินหนังสือว่าคือน้องร้องเพลงซาคือน้องเพลงเร็วไปเลย มันเป็นเกินมันเป็นเกินจ้าเป็นเกิน100% แต่ว่ามันจิเตยอยู่เป็นเพลงเตยอะพี่น้องทำนองใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยได้ยินแน่นอนคุณไม่เคยคุ้นเคยเพราะเราเอาผสมความเป็นไทย
เดี๋ยวพ่อจะไปขายบักถั่วเด้อ หนูขายปลาทูผู้ดีตำด้วยกันผู้ดี
นะคะ
เออ
ไม่ต่อไปเนี้ยปลาทูจะขายดีมากเพราะว่าน้องแม่ค้าขายปลาทู
ปลาทูแม่กลองเหรอ
ใช่
ผู้ดีพ่อจะไปขายถั่วผู้ดีตำ
ได้โทรศัพท์ใหม่
ใช่ค่ะ
ใครซื้อให้
คือเอง
หนูรหัสหนูลูก
ปะโถ
เก่งแต่ซื้อไปลำเมื่อกี้เหรอได้โทรศัพท์อะ
ไป 20,000โทรศัพท์
มันเลยอันเบิร์ดแล้วงั้นมาไล่เบิร์ดแล้ว
หมดแล้ว
มือ จะไปลองเอาไหม
น้องไหม
มือไปลองเอาไหม ไม่มันเบิร์ดหลายที่หนึ่งหมูเทียมได้อยู่แถวนี้
ใน11เลยบ่นั่น 13 บ่
เก่งมากอะไรเนี่ย
11
11
11
19,000ผลนี้ไหนแม่บอ
128จิก
แบบไปได้28จีมันเดียวละ เขาจะได้รู้ว่าเนี่ยเงินหามามันซื้ออะไรบ้าง
เออก่อนที่จะได้มันหาย
ภูมิใจภูมิใจ
ใช่
าก
ถามว่าผู้สิซื้อให้มันบืดดอก FC แต่ว่ามันเป็นกาวแรกของนางอันนั้นเอาไว้ว่ามือนี่ก็ได้ใส่แล้วเนี่ยมือนี่ก็ถือว่าได้ฝึกแล้วนี่ ก็คือ FC ให้มาเนี่ยก็คือน้องก็ได้ใช้แล้ว
เพราะว่าถ้าเป็น Android ธรรมดา
มันไม่ไหวจริงๆ
มันเสียงมันไม่ไหวนะคะเพราะว่าถ้าเขาใส่ท้ายคลิปท้ายหยังล่ะฟังไก่ฟังหยังสิถ้าเป็น
หนู
Android ธรรมดา มันทำนองมันไม่ได้เนาะ
ก็ถามเหตุผลที่ว่าทำไมถึงได้ซื้อใหม่เพราะว่าพ่อบอกว่าไง บ่ได้ยิน
ทำไม
โอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างโทรศัพท์มันคือยังมันเป็นคือยังมันสายอยู่แต่ไหมคือยังแจกสายอยู่แต่ไหม
ผู้ใดซื้อสูตรให้
เอาพ่อซื้อให้หนูเหรอชุดนี้
น่าจะชุดนี้
เหมือนนางไหมก็นายจะซื้อให้นางแหละ เหมือนบอชุดนี้ฉันใจกันคือฉันจะเป็นเนี่ย ซื้อได้แบบนี้
คือขี้ฮอดหมู่คักเนาะ
ที่หาโมขึ้นเลย
คิดถึงเพื่อนไหม
ไม่คิดถึงอะ
เอา
จริงเหรอ
เอากลับบ้านไป
หมายถึงว่าคิดถึงเพื่อนที่วงไหม
ไม่ใช่เพื่อนแบบนั้นไม่ใช่เพื่อนที่
อ๋อ
ไม่ใช่เพื่อนที่
โรงเรียน
อ๋อ
ไม่
โรงเรียน
เพื่อนที่นี่
คิดถึงมากครับ
คิดถึงเวทีไหม
คิดถึงค่ะ
อยากเสียบคน
อยากขึ้นแล้ว
อยากเสียบคนแล้ว
เหมือนเรา บ่คิดหอดหมู่อยู่โรงเรียนเด้
มือ ว่านไปโรงเรียนด้วยจ้าซ้อมเพลงเบิดมือ ขอคืนแบบขอพ่อมาขอซ้อมเพลงอยู่บ้าน
บ่คิดหอดหมู่ใดโทรหาหมู่แล้วสามเทื่อกับบ่คำ
หมู่บ้านโทรเบิดมือพ่อหนูไม่รู้จักคีย์มันคีย์ไหนนี่หนูนึกคีย์ไม่ออกว่าสั้น พระเจ้าใช่ไหมแล้วก็ได้ปรับคีย์ให้ไหมกับไข้ขึ้นแล้ว
เพราะว่าน้องเป็นคนที่น้องเป็นคนเสียงสูงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมา
บาน คือเพลงน่ะมันเป็นคีย์ผู้ชายนะพี่น้อง
เดี๋ยวรอเพื่อน
ก็เลยได้ปรับคีย์ขึ้นอีกปรับขึ้นอีกเท่าไหร่นี่
โอ้ยอันนี้คีย์ของบิวจิตรยาได้เนี่ย ตอนแรกเอาขี้ฉันมันจะหลอกมาว่าใจประสงค์สร้างบุญพายางอ๋อหนูร้องไม่ได้ค่ะไม่ได้ให้หนูร้องให้หนูฟังตัวอย่างฟังก็ไม่ได้อะสั่นโทรไปบอกอาจารย์บุญลงมาขอคีย์บิวจิตรยาเลยแล้วก็ส่งมาใหม่ภายในชั่วโมงหนึ่ง
เออ
ก็ได้ซ้อมเลย อันนี้ลายมือสวยไหมแต่ไม่ใช่ลายมือน้อง <laughs> ลายมือ
ลายมือใคร
ให้มือแม่
ยา
ให้มือแม่
อะไรมือยาวะนี่ ย่าเหรอ
แม่
แม่อีบอก
อันนี้แม่เลี้ยงอีกคนนึง
อ๋อแม่ที่อยู่กับพ่อ
อ๋อแม่ ที่ว่าอ๋อ
แม่เลี้ยงแม่ที่อยู่กับพ่อ
ที่ว่าไปหลังห้างมันอยู่มาขอนแก่นใช่ไหมอ๋อแม่เดียว
อืม
นึกว่าลายมือคนเองก็เสียงงามไปแล้วว่ะ
นึกว่าลายมือสีแกม ลายมือสีแกมอ่านออกไหม <laughs> โอเคพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะซ้อมเพลงต่อนะครับพี่น้อง
ติวเข้มนะคะ
อยู่คลิปพอมืออื่นเขาแล้ว
พอบิ๊กติวเข้มเอาข่าวของงานเมื่อใด
ทำอะไรไปมันจะเสียเวลา มืออื่น
เอาไปข่าวมืออื่นเลยบ่
แมนแต่ว่า
นึกว่าข่าว19
มืออื่นเขาเลยแต่ว่าไปพาเขาก่อนบ่ายโมง กับน่าสีเรียงให้แล้วน่าจะไปก่อนน่าจะไปงานก่อนนะเข้าไหมนั่นไงมันคำกับสีน้ำไปแล้วกับสีน้ำไป
โทษเด้อค่ะบอดแพ้วนอนยามใดคะ
ไม่มืออื่นบ่ายโมง
บ่
พรุ่งนี้บ่ายโมงแพรพาวคิวแรกแล้วนางก็จะเป็นคิวต่อไป หลังจากนั้น
ไม่ไกลหรอกประมาณชั่วโมงหนึ่งไปงานพรุ่งนี้
ไม่ไกลออกไป6 โมงทุ่มหนึ่งก็ทันเพราะว่านางขึ้นดึกอยู่แล้ว
โอเคค่ะ